เจอของดี นี่ หลังจากที่เราเก็บกาแฟพักเก็บกาแฟแล้วนะเจ้า เราเห็นมีปลาบอนอยู่นะเจ้า เดี๋ยวเราจะลองไปหาดูเจ้าเผื่อเจอบอนด่างเนาะ บอนนาด่างนะเจ้า เดี๋ยวไปดูกันก่อน ไหนอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าอยู่ ทางนี้นะมีเยอะ เดี๋ยวก่อนเจ้า เดี๋ยวเราลองไปหาดูปลาบอนก่อน ที่เราหานี่คือยังเหมือนเจอบอนด่างเจ้า เดี๋ยวจะให้ดูนะเจ้าว่าบอนด่างมันมีก่อ โอ้โห อันอันนี้คือบอนนาเจ้าบอนนา แต่ว่าตีดังๆนี่ไม่ใช่ว่ามันด่างนะเจ้าแต่คิดว่ามันไปโดน โดนไอ้ไอ้อย่างบ่ฮู้เจ้ามันเลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองหาดูต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเจอบอนนาด่าง โอ้โหตรง ข้างหน้าพุ่นบอนเยอะเลยเจ้า นี่อันนี้มันก็ลายๆแต่นี่แต่นี่มันคือเป็นลายของบอนอยู่แล้วเนาะ แบบนี้เนาะแบบนี้แม่นก็บอนดัง นี่ ได้ไหม เฮ้ย มันก็จะเจอของดีอ่ะ บอนด่าง บอนนาด่าง เอ้า แต่นะนี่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 แม่นก็เจ้า เนี่ยมันดังๆเจี้ย นี่เราเจอของดี มาดูก่อนเจ้านี่แม่นก็บอนด่าง เนี่ย ตรงนี้มันมันเป็นรอยอยู่ตรงนี้เจ้าเนี่ยเขาเรียกบอนด่างไหม จะด่างไหมแต่ว่าสองใบข้างบนนี่มันบดด่าง <laughs> มันด่างแต่ใบนี้ใบเดียว แต่ยังใจบ่ได้แต่เจ้าเดี๋ยวเราลองไปหาดูข้างหน้ากันนะเจ้าลองไปดูต่อไป ดูข้างหลังปุ่นก็เพียบเลยเจ้าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูสกกรรมกันนะเจ้าว่ามันมีบอนด่างก็เพื่อเราเจอนะเจ้า นี่ นี่ด่างกอ นี่อันนี้คือบอนบอนนาด่าง เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวต้นนี้เขาจะเอาไปปลูกที่บ้านนะเจ้า เดี๋ยว จอง หมายไว้ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวเราลองไปหาที่อื่นพอก่อนเพื่อเขาเจอเห็น ตรงนี้น้ำเยอะเลย ตอนนี้เราหาแล้วเราเจออยู่ต้นนี้แล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะลองถอนเอาไปปลูก ที่บ้านดูนะเจ้าเผื่อมันจะด่างเยอะกว่านี้เนาะ เนี่ยเพราะว่าตรงตรงนี้มันก็กำลังจะเป็นรอยๆเป็นรอยด่างอยู่นะเจ้า นี่เจ้าได้แล้วเจ้า หลังจากที่เราเก็บกาแฟเสร็จแล้วเรามาเดินเลาะๆสวนยางเปิ้นเราเจอด่าง ซูมให้เห็นใกล้ๆเลย นี่ได้ก็ นี่เจ้า เราจะลองเอาไปปลูกพอก่อนนะเจ้า ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า นี่คือบอนด่างต้นแรกที่เจอเจ้า เดี๋ยวเราจะปิกบ้านแล้วนะเจ้า จะเอาต้นบอนนี่ไปปลูกก่อนเนาะ พร้อมกับเอาเม็ดกาแฟที่ได้มา นี่ที่ได้มาเขาก็จะเอาไปแช่น้ำแล้วเขาจะเอาไปบีบเอาเม็ดมันออกนะเจ้า เจ้า วันนี้คลิปนี้ก็งะลาแล้วนะเจ้า จะเอาบอนไปปลูกแล้วเจ้าสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวด้วยเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วเจ้า ไปแล้วไปแล้ว